ที่เธอกับฉันพร่ำรัก
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็เรามา
รำพันเพียงเราสอง
รีวิว R3 กันนะครับผม
รักที่แสนหวานรักที่แสนหวาน
แน่ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ
รักฉันนั้นเพื่อเธ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ครับ
อ
ขับรุ่นอะไรครับผม
R3 ครับผม
นี่ผม แล้วคร่าวๆคันนี้แต่งไปกี่บาทครับผม
จำไม่ได้ครับ ถ้าไล่ของแต่งก็แต่ราคานี่พอรู้อยู่ครับจำได้อยู่
แต่ว่าตัวเด็ดตรงนี้เลยครับทุกคน
ตัวนี้ครอบโช้คทรง R6 ครับ
สวยเลยครับทุกคน
ครับแต่มันไม่
สวยเลย
ถึงจะแสนนาน
ได้ซื้อมาติดกันนะ มันซื้อมาแยก
ครับผม
นานนับแรมปี
อันนี้มันแยกกัน ซื้อ
ครับผม
แต่ฉันนี้เฝ้า
แยกกันปกติถ้าเราซื้อตัวครอบมามันจะได้แค่ตัวนี้ ตัวนี้จะไม่ได้
ครับ
คอยวันคืน
ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นงานทำเองมั้ง
มาเป็นคู่ใจ
เขาทำเอง ซื้อในเพจเขาอะ
เก็บรักไว้คงมัน
ทำเองกันนะผม เป็นงานทำเองครับผม
ครับ
การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ด
แล้วก็ ชุดข้างหน้านะครับ มีอะไรบ้างชุดข้างหน้าครับ
ข้างหน้าก็เดิมๆครับไม่ได้แต่งอะไร
เดี่ยวอยู่เสมอ
ชิวก็ติดสติกเกอร์
เน้นสติกเกอร์ครับผม
ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำ
สปอนเซอร์เยอะ สปอนเซอร์เยอะ
พี่ต้นสายบันเทิงก็ให้มานะครับสายบันเทิง
รัก รำพันเพียงเราสอ
ครับสายบันเทิง
พี่แบงค์
ง
รับมาจากหัวหน้าโซนพะเยาครับ
รักที่แสนหวาน
ครับ นี่ ของพี่พีท
<laughs> เจบัน
รักที่แสนหวานรักฉัน
พี่พีทจิกเซอร์
B19
นั้นเพื่อเธอ
พี่พลอยนะผม
อีพอย
พี่เอลแซนซี
รักที่แสนหวาน
คือในพะเยานี่ติดหมดแล้ว
รักที่แสนหวาน
ผม แต่ของพี่หรือผมนะ
รักฉันนั้นเพื่อเธอ
เหลื ออันนี้ครับที่ยังไม่ได้ติด ไม่รู้ติดตรงไหนแล้ว ไม่มีที่ติดแล้วผมเนี่ย
ของผมนะผม
ไม่รู้ติดตรงไหนแล้วเนี่ย ไม่มีที่ติดแล้ว สงสัยต้องเอาไปติดหมวกกันน็อกแล้วมั้งติดชิวดีไหมติด
รักฉันนั้นเพื่อเธอ
ตามใจเลยครับเต็มที่
ชิวเนี่ย
วันนี้ผม
เลยผม
ตรงเนี้ย
add ไลน์เป็นเพื่อน
เต็มที่เลยครับผม
กลางชิวเนี่ย
ของอาจารย์ไม้แล้วนะครับ
เอาไหม
เอาที่สบายใจเลยครับผม
ขออนุญาตเป็นลูกศิษย์นะฮะทางครับ
<laughs> พูดเล่นหยอกหยอกหยอกครับ
ผมไม่ว่าผมทุกคน
หยอกครับ แล้วก็มีอาคา
นะครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่
18 นิ้ว ตัวเก่า
ลั่นไหมครับ
อยู่
ปลาย
ทุกคน
ในบริเวณงานนะครับสนใจรถคันไหนนะครับยี่ห้อไหนก็
คาร์บอนแท้ก็นิดหน่อยครับ ก็มีไฟออกบ้างบางครั้งครับ ครับผม
แล้ว
ถ้าอยากจะ
ก็ไม่แต่ง
ก็
ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ
อะไรมากครับ ก็มีท้ายสั้น
สายสั้นอ่ะ
ครับ
สีรถทะเบียนรถนะครับ
ของอะไรผม
ท้ายสั้น
มีฤกษ์มียามนะวันออกรถนะครับ
จำไม่ได้นะของอะไรแต่ซื้อนี่ตอนนั้นราคาอยู่ประมาณ300กว่าบาทครับ
ก็มีที่ปรึกษาเนี่ยอาจารย์
อ๋อ
ครับผมแต่มันพับไม่ได้นะมันเป็นตัวแรกๆเลย
ไม้ครับอยู่ตรงเต็นท์บริเวณหน้าบูธอาจารย์นั่นเองนะครับผมก็
เวอร์ชันแรกๆครับทุกคนเป็นเวอร์ชันแรกๆ
add เป็นเพื่อนนะทางไลน์เรามี
ซื้อมาแรกๆเลยครับ
QR code
แล้วก็
แล้วก็
อยู่นะครับ
ยางครับ
ไฟเลี้ยว
อย่าลืมนะครับติดต่อ
อ๋อลืมไฟเลี้ยว
นี่เป็น
ได้เลยนะครับ
LED เป็นไฟเลี้ยวสี
สว่างไหมครับ
น้ำเงินมันรถเลย ข้างหน้าหลัง
อ๋อ มันสว่างตอนกลางวันไหมครับ
สว่างครับเห็นเพื่อนบอกว่าตามหลังนี่แสบตาเลยไม่ใช่ไปถามได้น่ะยืนนะแสบ
ฟังกันต่อครับกับแนวเพลง
เนี่ยผม
ตาเลย
ฟังเพลงเก่าๆเนาะ
นะครับ <laughs> ตามหลังแสบตาเลยครับทุกคน
ตามหลังมีแสบตาครับ LED ครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์โนมิโน่ตัวแรกๆใช่แรกๆใช้โอ้โหจนเนี่ยดำหมดแล้ว
บอกแฮนด์โดมิโนผมเวอร์ชันแรกครับ
แรกๆเลย
แล้วก็คันนี้วิ่งมากี่กิโลครับ
ไม่ครับ
ครับ
ตอนนี้ไม่เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปครับเนี่ย
งาม
อ๋อครับ
น่า
น้ำหนึ่ง
จะ40,000กว่าแล้ว
40,000 กว่าครับ
ครับ
หวานปานน้ำพึ่ง
ดูไม่ได้ครับ
ครับผม
เดือนห้า
นี่น่าจะ40,000กว่าละ
หยาดเพชร
ดูจำไม่ผิด
ติดแก้
นี่ครับ 45,316 กิโลนี่ไฟเลี้ยวที่บอกเมื่อกี้
วแววฟ้า
ครับผม
จะดู
รว
ดูข้างหลังครับ นี่เป็นสีขาวผม สว่างตาแตกเลยทุกคนบอกเลย
หน้า
ข้างหน้าสีน้ำเงินนะผม
แล้วอย่า
สวยเลย
สองฝั่งเหมือนกันครับ
สองฝั่งครับผม
คนทั้งโลกร้องไห้
แล้วก็ไฟหรี่ข้างหน้าด้วยนะผม
ไปหลีกก็สีน้ำเงินเหมือนกันแต่งให้เข้ารถ
บอกง่ายๆว่าสายน้ำเงิน ชอบสีน้ำเงิน
ยังไม่แต่งอะไรมากโครงการคิดไว้จะแต่งอีกเยอะอยู่ครับ
บอกเลยว่า
<laughs> เรื่อยๆใช่ครับโควิดตอนนี้ยิ่งโควิดเข้าพะเยาอยู่ตอนเนี้ย
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ครับ
ไปไหนก็ใส่แมสนะครับ
ผมปลอดภัยทุกคนปลอดภัยไว้ทุกคนครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับ
แล้วก็อย่างครับ
อ๋อนี่ยางเปลี่ยนใหม่ ยางเบอร์เดิมของมันน่าจะเป็น140ผมเปลี่ยนไป150ครับ
ครับ
ยี่ห้ออย่างอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่เขาบอกว่าผลิตเดียวกับบริษัท Pirelli นะครับ
อ๋อบริษัทเดียวกันกับ Pirelli นะครับผม
ครับหนึบหนึบฝนตกนี่ขี่ตกสบายเลยดอกมันลึกด้วย
แล้วก็
ดอกเยอะ
เวลาออกทริปกับแฟนนี้ก็ไม่ต้องถามว่าแฟนว่าเปียกไหมดูจากสภาพนะครับผม
ดูจากสภาพขนาดป้ายทะเบียนนะครับเลขหายไปบางส่วนก็มีครับ
เวลาออกทริปกับแฟนนี้
กระเด็นนี่ยังโหดเลย
เวลาออกทริปกับแฟนเวลาฝนตกมีเปียกไหมครับ
เราไม่เป็นไรเลยแต่แฟนนี่เรียบร้อย
แฟนเรา <laughs>
ถึงบ้านอาบน้ำอย่างเดียว
ตรงนี้เต็มๆเลยทุกคน
เต็มเต็มครับ ครับผม
แล้วก็พี่มีอะไรฝากกับน้องๆที่หัดกับขับบิ๊กไบค์ใหม่ๆครับ
อ๋อก็ถ้าจะเล่นอยากเล่นบิ๊กไบค์ก็ให้เริ่มจากซีซีน้อยๆก่อนนะครับก็จะได้มีประสบการณ์
ครับผม
ครับผม
ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ มีจบคลิป ตื่นเต้นไปหน่อยทุกคน ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ